วันนี้ปัญหาประเทศมันเยอะมากเลยนะผมยังไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลจะแก้ไขอะไร นะครับหนี้ครัวเรือน นะครับ ก็เติบโตขึ้นตลอดทุกวันทุกวัน ประชาชนก็ตกงานทุกวันทุกวันโรงงานก็ปิดทุกวัน ใช่ไหมครับ อันนี้คือมันจุดเริ่มต้น หลายสิ่งหลายอย่างเพราะคุณทุจริตคอร์รัปชันกันจนไม่มีเวลาที่จะมาบริหารประเทศชาติกัน ใช่ไหมล่าสุดใช่ไหมครับผู้ว่าในฝันคุณเป็นไงครับคุณชัชชาติ ซื้อเครื่องวิ่งอะไรกันเนี่ยครับกทมเครื่องวิ่งโคตรพ่อโคตรแม่ครับ 7-8 แสนนะ ใช่ไหมผู้ว่าในฝัน ที่ประชาชนเทคะแนนให้อย่างถล่มทลาย ใหม่ๆก็ภาพลักษณ์ดี ออกวิ่งทุกวันไลฟ์สดให้ชาวบ้านดูทำอะไรทุกวันใช่ไหม ตอนนี้ยังวิ่งอยู่ไหมยังไลฟ์สดอยู่ไหม พอคนเริ่มเงียบเริ่มลืมไปครับ ซื้อเครื่องวิ่งเครื่องออกกำลังกายกูซื้อมา ผมซื้อมา10,000 กว่าบาท ไอ้เครื่องที่เล่นอกเล่นบาร์ได้ ยกก็โหเล่นได้ไม่รู้กี่นั่น10,000 กว่าบาทเองจัดรายการโปรโมชั่น แต่ผมเห็นซื้อมาเลย200,000 กว่าโคตรพ่อโคตรแม่เลยแพงขนาดนั้น ลู่วิ่งผมซื้อมา 30,000 ไอ้ที่กทมซื้อลู่วิ่งส้นตีนแล้ว700,000 กว่า สมัยผู้ว่าสวินกูว่าแพงนะสมัยผู้ว่าชัชชาติแม่งแพงกว่าอีก ราคาแพงกว่าท้องตลาด 5 ถึง 10 เท่า แล้วผมไปดูนะที่อาจารย์ดร.วีระเดชส่งมาให้ผมนี่ การจัดซื้อของหน่วยงานรัฐนะ ไอ้ราคากลางคุรุภัณฑ์เนี่ยนะ ทำไมมันแพงขนาดนี้วะ ทำไมการซื้อของหลวงมันแพงขนาดนี้ ชาวบ้านซื้อเครื่องเดียวเนี่ยยังได้ราคาถูกกว่าการจัดซื้อโดยระบบงานรัฐเนี่ย ทำไมมันแพงขนาดนี้ผมไม่เข้าใจ มันไม่ได้เป็นแค่ว่าแค่ผู้ว่านะ หน่วยงานอื่นกระทรวงต่างๆนะที่อาจารย์ส่งมาให้นะ การจัดซื้อจัดจ้างของประเทศนี้นะ ทำไมแม่งแพงขนาดนี้วะ ผมเคยนะ เนี่ยใครว่างๆนะใครว่างๆนะผมจะบอกให้นะ คุณเข้าไปตามเว็บไซต์ของหน่วยงานของราชการนะ ไปจงไปจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยครับ จะมีประกาศนะประกาศประกวดราคาทำถนนประกาศประกวดราคา จัดซื้อนั่นจัดซื้อนี่คุรุภัณฑ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ คุณไปดูนะครับมันจะมีประกาศอยู่ แล้วคุณก็ดูไอ้ TOR มันกำหนดสเปคนะ มันเป็นสเปคพวกพิสดารเลยนะ ผมเคยไปดูหน่วยงานหนึ่งนะ ผมก็เลยเอามาเล่นๆปริ้นออกมาแล้วก็ มีสเปค จัดซื้อน้ำยาชนิดหนึ่งครับ เขามีสเปคอยู่ผมก็โทร ไป ไม่มีสเปคที่มันเขียน นะครับ ผมก็เลยโทรไปบริษัทอะที่มันเคยประมูลงานได้อะ ผมอยากได้สเปค ผมอยากได้น้ำยาตัวเนี้ยเขาบอกอ๋อเรามี ขนาด1 ลิตรกับขนาด5 ลิตร ราคาเท่านั้นเท่านี้ นะครับ เชื่อป่ะครับราคาแม่งครับแล้วถ้าเกิดผมอยากได้สเปคกับไอ้กรมนั้นน่ะอ๋อนั่นเราผลิตโดยเฉพาะให้สำหรับกรมนั้น กลายเป็นขนาด2 ลิตรไม่มีแล้วไม่มีครับ ทำไมอยากได้2 ลิตรพอดีผมเห็นมีกรมหนึ่งก็ใช้อยู่ ผมอยากได้ เห็นไหมครับคือมึงแม่งล็อกสเปค ท้องตลาดก็ใช้ขนาด1 ลิตรกับขนาด5 ลิตรแต่หน่วยงานรัฐจัดซื้อจัดจ้างอยากได้ขนาด2 ลิตรกับขนาด6 ลิตรไง ใครมันไม่มีของอ่ะถ้ามึงไม่รู้กันอยู่ไอ้นี่รู้แล้วไอ้กูจะให้มึงนะ จัดประกวดราคาวันนี้เสนอสเปควันนี้ บริษัทอื่นทำไม่ทันหรอกครับมันจะมีคนเสนอมาเหมือนกันมีขนาด1 ลิตรกับขนาด5 ลิตรแต่หน่วยงานนี้ต้องการขนาด2 ลิตรกับขนาด6 ลิตร ไอ้ เห็นไหมคนอื่นทำไม่ได้ แล้วพอหารราคาต่อลิตรมานะไอ้ที่1 ลิตรกับ5 ลิตรแม่งถูกกว่ากันเนี่ยแต่ไอ้สเปคที่ประมูลกันได้แม่งแพงกว่านี่คือความจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐ มันชอบเอาสเปคพิสดารอ่ะ นะ เรื่องเหนื่อยมากกับประเทศนี้ มองไม่เห็นอนาคตถ้ายังไม่มีการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจังเนี่ยประเทศนี้ไปไม่รอดหรอกครับ แดกกันทุกหน่วยงาน จำได้ถนนหน้าบ้านผมว่ากูขับทุกวันเนี่ย แล้วช่วงกลางคืนดึกๆเนี่ยเราขับมาเนี่ยถนนมันก็ดีนะเอ้าคืนนี้ทำไมมีไฟแวบๆนึกว่าด่านเข้าไปใกล้ผมกำลังทุบถนนอยู่ผมต้องลงไปลุยจำได้ไหมเฮ้ยถนนมันมาทุบกันทำไมอ่ะ เชื่อว่าทุบคืนนั้น แล้วก็ซ่อมคืนนั้น ผมลงไปถ่ายให้ดูนะถนนมันไม่ได้พังอ่ะแต่มันทุบไม่พังอ่ะ ผมก็ถามผู้รับเหมานายช่างเป็นคนสั่ง เอาคุณรู้เนี่ยทำไมพังนายช่างเขามา mark จุดไว้ทำตรงไหนตรงไหนแล้วมันเป็นอะไรถนนเป็นอะไรอ่ะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ อ๋องบมันจะหมด แต่ต้องรีบใช้งบ แล้วถ้าเกิดมึงไม่รีบปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างเงี้ยประเทศนี้ไม่รอดหรอกครับประเทศนี้โคตรอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองมีน้ำมันมีทรัพยากรเยอะ แต่ไม่มีในคนที่คิดจะ ทำให้ประเทศนี้มันเจริญขึ้นมีแต่ทำให้ครอบครัวตัวเองเจริญขึ้น นะผมเคยไลฟ์สดคุณดูไหมผมถามว่าช่างมันวิ่งหนีกันหมดอะเอาไว้ถนนกูวิ่งทุกคืนอะมันไม่พังมึงมาทุบถนนอะไรหน้าบ้านกูเสือกมันซวยไงมันมาทุบถนนหน้าหมู่บ้านผมพอดีเลยแล้วผมเนี่ย วิ่งเส้นนี้ทุกวันน่ะผ่านทุกวันทุกวันน่ะ ใช่ไหม ไอตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะแต่ผมเอ๊ะทำไมมันมาทำถนน ฝั่งนี้มันไม่พังมันฟังฝั่งนู้นนะมึงไม่ทำฝั่งนู้นมาทำอะไรฝั่งนี้วะ จนวันนึงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่หว่านี่มันหน้าบ้านกูกูจำได้ถนนตรงนี้กูจำได้มันไม่พัง สรุปแม่งมีรถมาทุบทุบทุบไปมันพังอ่ะนี่คือความจังไรของหน่วยงานกทมนะกูจะบอกให้ คุณสังเกตถนนหน้าบ้านคุณไว้ให้ดีแล้วกันคุณจำไว้เลยนะถ้าวันดีๆมันมาทุบโดยที่มันไม่พังคุณช่วยไปถ่ายรูปให้ผมหน่อย หรือตอนนี้คุณถ่ายรูปทิ้งไว้เลย ไอ้พวกนี้ชอบจะมากันตอน4 ทุ่ม เพราะตอนกลางวันรถมันเยอะรถมันติดใช่ไหมเพราะดึกๆมันแอบย่องๆมาทำกันตอนดึก ตอนเช้าปูนแห้งพอดี ตอนดึกก็แหมทุบเสร็จถ่ายรูป เทปูนใหม่ ไม่ใช่เรื่อง นี่คือแค่ของหน่วยงานรัฐกูบอกกูพูดอย่างนี้เลยกูไม่กลัวถูกฟ้องด้วยแล้วครับ และพวกเรานะช่วยกันดูนะถนนหน้าบ้านคุณนะถ้าอยู่ดีๆนะมีรถจะมาทุบมาซ่อมมาอะไรกูไปดูหน่อยนะ ว่าถนนมันพังหรือเปล่าหรือมันทำให้พังก่อนแล้วค่อยซ่อม คือจังไรนะคนจ้างนะคนทำนั่นแหละ แต่นี่ถนนหนทางบางทีคนมันก็ไม่ค่อยได้จำนะ ก็เหมือนก็จำไปตรงไหนพังมันก็วิ่งมาถนนบ้านนี้ก็ดงดังดงดังไปเรื่อยใช่ไหม แล้ววันนั้นมันซวยตรงนี้มันมาทำหน้าบ้านผมพอดีแล้วผมก็กลับดึกทุกคืนทุกทีก็ถนนกูดีๆไปตลอดวันนี้เสือกมาต้องมานั่งเหลืออยู่เลนเดียวมึงมาทุบอะไรเลนกลางมา ก็ลงไปดูนะอ้าวไอ้ยี่ตรงนี้มันไม่พังกูจำได้ เพราะจุดนี้คือจุดที่กูกำลังจะเปลี่ยนเลนเพื่อจะชิดขวาและยูเทิร์นมันไม่เคยพังกูยืนยันได้ ใครให้กูทำนายช่าง แล้วคุณจะทุบตรงไหนนายช่างเขาจะเอาสเปรย์พ่นทิ้งไว้ให้ ผมก็ไปดูจุดที่มันพ่นสเปรย์เอ้ามันไม่ได้พังอะไรเลยนี่บินอยู่นิดเนี่ยนะ ไอ้จุดที่แม่งพังก็เยอะมึงเสือกไม่ไปทำมันนะเนี่ยประเทศนี้จะไปรอดได้ไงผู้ว่าในฝัน ยังไงคนเลือกถล่มทลาย กูก็อยากจะดูผู้ว่าจะเอามาชี้แจงยังไงเครื่องวิ่งส้นตีนอะไรตัว7-8 แสนเนี่ย เมื่อไหร่คุณจะเอาจริงๆดินะ ไอ้กฎหมายที่ทุจริต มีโทษประหารชีวิตเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะใช้สักที ฝากพวกเราด้วยนะครับ เพราะถนนนี่ตรงไหนที่จุดซ่อมแล้วนะมันจะซ่อมทุกปีแล้วตอนนี้ ถ้ามันทำรอบแรกเนี่ยมันทำดีมันก็ไม่ค่อยพังอ่ะ แต่ถ้าดูจุดไหนที่เคยขุดเคยซ่อมมันจะพังแล้วเพราะมันไปใช้แทงปูนแห้งเร็วไง แล้วก็ความรีบเร่งด้วย แล้วก็กลายว่าพังจุดเดิมตลอดอ่ะ นะดังนั้นพวกเราต้องช่วยผมตรวจสอบแล้วแถวบ้านคุณผมคงไม่มีเวลาจะขับรถไปตะเวนนะ แต่ถ้าพวกคุณยอมสละเวลานะ ไอ้พวกผีถนนพวกนี้นะมันจะมาประมาณหลัง4 ทุ่มพอรถเริ่มน้อยแล้วมาถึงก็กลวยวาง แล้วจากนั้นก็เริ่มเจาะเริ่มขุดเริ่มทุบเริ่มอะไรนะพัก นะก็จะมีรถมาโกยโกยมีรถบรรทุกไปไอ้เศษวัสดุนี่ขายได้นะครับ คุณรู้ป่ะไอ้เศษวัสดุที่จากถนนเนี่ยมันขายได้ครับ เพราะผมในหมู่บ้านผมนะครับ มันเคยมาทุบถนนเพื่อวางท่อประปานะ ผมก็เลยไปขอว่าเฮ้ยเศษวัสดุพวกนี้นะคุณไม่ต้องขนไปทิ้งไกลไปทิ้งตรงข้างๆบ้านผมได้ตรงนั้นดินมันทรุด ไม่ได้ครับมีคนจองแล้ว เห็นไหม มันแดกกันตั้งแต่อย่างนี้นะมันเอาไอ้ที่คุณทุบนะครับไปถมที่ เศษวัสดุพวกนี้ขายได้ เพราะที่ดินนี่มันอ่อนเนี่ยนะครับถ้าได้พวกปูนพวกนี้ไปถมก่อนนะครับมันจะไม่ทรุด แต่ถ้าเอาไปเอาดินท้องนาดินมาถมนะมันก็ทรุดมันก็ไหลมันก็ ก่อสร้างลำบาก แต่ถ้าใช้วัสดุพวกนี้นะโหมันแน่นมันแข็ง และไอ้ต้นไม้ที่คุณเห็นไหมตัดหัวโกนเนี่ยครับคุณรู้ความจริงหรือเปล่า ทำไมต้นไม้ประเทศไทยมันไม่งามนะ แม่งตัดทีนะมันเอาหมดเลยครับนั่นมันกำลังทำสวนอยู่บนถนนนะคุณรู้ไหม มันเอาไอ้นี่ไปขายโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวล สมัยก่อนเส้นนิมิตใหม่บ้านผมนี่นะ กูบอกถ้าเกิดต้นไม้กูหัวกุดกูจะดำเนินคดีแม่งทุกคนเลย แม่งตัดจนหัวกุดอ่ะ เดี๋ยวนี้คุณดูเส้นนิมิตใหม่ไม่เคยมีใครกล้าตัดต้นไม้นะ ถนนบ้านผมก็เลยร่มรื่น ไม่งั้นไอ้ห่าต้นไม้กำลังงามๆเอาละ แม่งตัดจนหัวกุดเลยครับ เหลือแต่คุณเคยเห็นไหมต้นไม้ที่ไม่มีหัวมีแต่กิ่งหน่อยๆ ทำไมเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีใครกล้าตัดอ่ะมึงตัดเมื่อไหร่กูดำเนินคดีมึงแน่ ผมไม่ได้ถามว่ามันมึงจะตัดไหมนะ ผมก็รู้ภายหลังว่าไอ้ที่มันตัดมันเอาไอ้พวกนี้ไปทำเชื้อเพลิงไง ขายได้อีกนะ ถ้ามึงแดกกันแบบนี้แล้วประเทศมันจะเหลืออะไรอ่ะ วันนี้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลอะไรกันเนี่ยนะ เชื้อเพลิงไม่พอ นะ เห็นไหมท่านพวกเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาคุณจะรอใครอ่ะผู้ว่าขวัญใจคุณก็ยังไม่เห็นดูแลเรื่องนี้เลย ถ้าผมเป็นผู้ว่านะไอ้ซื้อเครื่องจักรเครื่องวิ่งแบบนี้มึงหัวหลุด มีคนมาบอกผมแบบมาช่วยหน่อยนะ ได้ข่าวคุณสนิทกับทีมผู้ว่า ผมไม่ก็สนิทนะแต่ผมก็ไม่รู้เราก็ทำอะไรกันบ้างครับ โอ้พี่เดี๋ยวนี้แดกกันชิบหายเลยเอาแค่นี้นะพี่ นะมีคนมาบอกผมผมขี้เกียจแบบมันไม่ใช่เรื่องมันเหนื่อยไงกับการสู้คนที่มีอำนาจในมือ โอ้พี่เดี๋ยวนี้แดกกันทุกเม็ด สกบางคนก็มาฟ้องผมอยู่เนี่ย สภากทมเนี่ย ทีมที่ปรึกษาผู้ว่านะผมขอเตือนนะครับ อย่าให้ผมเสื่อมศรัทธาเลยนะ มีข่าวลือหนาหูนะ หลายๆเรื่องนะ ผมเลยโคตรเซ็งเลยวันนี้คือใครแล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยมันหาคนดีๆก็ไม่มีอะไรไงวะ ที่จะเสียสละเข้ามาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติเราเนี่ย มีแต่พวกนักการตลาดพวกนักสร้างภาพ